มาติดตามความคืบหน้าการสร้างภูเขาตะนาวศีลตอนที่2กันค่ะ จากช่วงเดือนเมษายน 2564 ที่มีการขุดหน้าดินเหนียวจากหน้าเฮือนบวร ลึกและกว้างราวกับจะทำสระว่ายน้ำ พอถึงประมาณปลายเดือนมิถุนายน 2564 ก็มีการลงดินลูกรัง แล้วบดอัดทำฐานรากภูเขาตะนาวศีลถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 64 รวมระยะเวลา 1 เดือนครึ่ง สามารถบดอัดฐานภูเขาขึ้นมาได้ 3 เมตร 20 เซนติเมตร ตอนนี้ทำฐานรากภูเขามาถึงระดับถนนคอนกรีตหน้าเฮือนบวรแล้วค่ะ ถือเป็นการบรรลุผลความตั้งใจขั้นที่ 1 ในการทำภูเขาตะนาวศีล
ตอนนี้ก็ทำฐานเรียกฐานภูเขา ที่มันลงไปต่ำกว่าระดับถนน3.20 เมตรเนี่ยเราทำขึ้นมาตอนนี้เสมอถนนแล้ว โดยการอัดบดลูกรังแน่นขึ้นมาทีละชั้น เมื่อก่อนตอนเริ่มฐานรากนี่มันจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำตกที่เปิดมาเนี่ยมันไหลเข้าลานเราทำไม่ได้ตรงนั้นคอยสูบน้ำอยู่ตลอดเวลาคอยเพื่อจะไม่ให้น้ำมันเข้า ทำให้ดินมันอ่อนอัดบดไม่ได้ แต่ตอนนี้มันผ่านตรงนั้นมาแล้ว ผ่านเรื่องน้ำในลำธารแล้ว สามารถเปิดน้ำตกเปิดอะไรได้ตามปกติ คิดว่าจะขึ้นให้เลยระดับถนนไปสัก 2-3 เมตร ถึงจะไปเริ่มจัดหินไปทีละชั้นทีละชั้น จัดหินตามไปด้วย ถ้าเราจะ ขึ้นลูกรังไปเป็นภูเขาสูงทีเดียว เราจะเอาเครื่องมือไปยกหินมาจัดมาอะไรมันจะทำไม่ได้เหลือขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนก็คือฝนอย่างเดียวที่เป็นอุปสรรค
ขั้นต่อไปจะทำฐานภูเขาขึ้นไปอีกเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ฝนตกจึงต้องหยุดรอก่อน แต่โชคดีที่ตอนนี้ไม่ต้องหวั่นว่าน้ำในลำธารถอยหลังเข้าจะมีผลต่อการทำภูเขา เพราะทำฐานภูเขาขึ้นมาสูงแล้ว ณ ตอนนี้สามารถเปิดน้ำตกได้ตามปกติค่ะ ระหว่างรอแดดออก แต่ละคนก็เตรียมเช็คเครื่องจักรและเครื่องไม้เครื่องมือของตนเองแผนงานขั้นต่อไปคือการบดอัดลูกรังขึ้นไปอีกประมาณ 2-3 เมตร และจะมีการจัดเรียงหินทำเปลือกภูเขากันการกัดเซาะพังทลาย
ก็เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ การทำงานก็จะมีอุปสรรคคือลูกรังจะมีความชื้นมาก ซึ่งมันโดนฝน แล้วเราก็ต้องมีการเอามาตาก ซึ่งเอามาตากในพื้นที่ที่เราจะทำฐานภูเขาเลยครับ ก็ต้องมาตากตรงนี้ใช้เวลาในการตากประมาณ1วันถึง2วันถ้าแดดเต็มๆก็1วันนะครับถ้าบดอัดไม่ทันฝนตกลงมาทำให้ลูกรังเราเปียกเราก็ต้องมีการไถตากแดดไว้สักแดดถึง2แดดประมาณนี้ครับแล้วก็เริ่มทำการเกตปรับแล้วก็มีการบดอัดถึงจะเอาลูกรังลงชั้นต่อไปได้ครับ
นอกจากนี้ยังมีภารกิจปรับกองลูกรังเป็นลานตากลูกรังไปในตัวด้วยนะคะ เพราะฝนตกหนักมาหลายรอบ ทำให้ดินลูกรังเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ไม่สามารถนำมาบดอัดให้แน่นได้ จึงต้องตากลูกรังที่กองลูกรังไปก่อน ให้ได้ความชื้นที่พอเหมาะ แล้วค่อยขนย้ายมาบดอัดให้แน่นที่ภูเขา ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานไปตามเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนไปค่ะ
จะมีการปรับแผนก็คือเนื่องจากลูกรังเรามีความชื้นที่กองสต็อกลูกรังเราตอนนี้ก็คือมีการปรับพื้นที่ให้ราบแล้วก็จะตากลูกรัง บนกองสต็อกด้วยจะทำให้หมาดทางนู้นน่ะแล้วค่อยเอามาลงตรงนี้ครับเพื่อที่จะช่วยลดเวลาตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากฤดูฝนถ้าเราช้าตรงนี้ก็คือจะทำให้ลูกรังเราเปียกแล้วก็จะมีการแบบทำงานซ้ำซ้อนขึ้นอีกครับ
เตรียมใหม่แก้ปัญหาหน้างานไปตามเหตุปัจจัย <laughs> เหตุปัจจัยมาอย่างนี้ก็ต้องมาทำอย่างนี้ แก้ไปเรื่อยๆ
ในการสร้างภูเขานี้ ก่อนหน้านั้นมีรถบดอัดอยู่ขนาด 10 ตัน แรงบดอัดดิน 100 กิโลนิวตัน แต่ต่อมาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 หลวงปู่ได้เมตตาอนุมัติซื้อรถบดคันใหม่ เป็นรถบดขนาด 26 ตัน แรงบดอัดดินขนาด 400 กิโลนิวตัน การได้รถบดคันใหม่นี้ทำให้การสร้างภูเขามีคุณภาพ แน่นระดับงานสร้างเขื่อนขั้นต้น ตัวอัดดินแน่นแข็งแรงเพิ่มขึ้น 4 เท่าของรถคันเก่า ฐานภูเขาก็จะแน่นแข็งแรงมั่นคงยิ่งขึ้น อัตราเสี่ยงต่อการพังทลายดินสไลด์ก็จะน้อยลงด้วยค่ะ
แล้วประสิทธิภาพของรถใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ได้ผลครับได้ผล มันก็ทำงานได้เหมือนกับรถที่ราคาเป็นสิบสิบล้านเหมือนกันนะแต่ว่ารถมันของจีนนะ ยี่ห้อมันไม่ดังเหมือนของยุโรปไม่เหมือนของญี่ปุ่น มันก็เลยราคาถูกกว่า ก็งานก็เลยพอเป็นพอไปได้ เพราะว่ารถบดนี่มันสำคัญ ถ้าเราบดไม่ทันเนี่ยนะงานเราก็สูงขึ้นไปต่อไปไม่ได้
อัดมากในรถคันนี้
ยิ่งเรามาเปิดงานหน้าฝนด้วยนี่ถ้าบดไม่ทันงานช้าเลย ก็เลยพอเป็นพอไป
เมื่อได้รถบดคันใหม่มา ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่มีท่านสมณะคิดถูกจะมาช่วยขับรถบดด้วยค่ะ ก็จะมีทีมงานเพิ่มขึ้น และยังมีท่านสมณะด่วนดี เข้ามาพูดคุยรับฟังกับทีมงานด้วย ทีมงานก็ได้เรียนรู้ความเข้าใจในการสร้างภูเขาเพิ่มขึ้น ที่สำคัญกว่าการเรียนรู้งาน ก็คือการเรียนรู้ขัดเกลาพัฒนาจิตใจตนเอง
อย่างตัวผมเองนี่อยู่วัดมาปีที่40ปีนี้ปีที่10ไม่ได้เข้าใจว่ามาทำงานที่วัดเนี่ยคือมาทำงานอย่างเดียวไม่ได้มาเป็นนักปฏิบัติธรรมไม่ได้มาเป็นแค่ลูกจ้างมาอะไรเนี่ยช่วงที่มาทำงานภูเขาเนี่ยแหละ มันเกิดได้ข้อสอบก็เรียก <laughs> ข้อสอบแบบเกือบเสียชีวิตทางธรรม ก็ได้มีโอกาสไปคุยกับหลวงปู่ หลวงปู่ก็ทุบกะโหลกแตกมาเลย ถึงได้มาเข้าใจว่าทำงานเนี่ยเราจะเก่งแค่ไหนทำงานดียังไงมันไม่ได้มีความหมายอะไรถ้าไม่ได้ลดอัตตาไม่ได้ลดกิเลส เนี่ยแหละมาได้สติเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าพอเริ่มจากนี้ สมณะก็จะมาช่วยอย่างเมื่อเช้าในทิศงามดีมากบอกว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็อยากจะมาช่วยงานเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่แปลกเมื่อก่อนก็ทำกันอยู่แค่ 8-9 คนนี่แหละ ไม่มีใครมาดูแลไม่มีใคร <laughs> มามุงดู ที่หลวงปู่ว่าขาดคนมามุงดู <laughs> ขอให้มีคนมามุงดู <laughs> ตอนนี้เริ่มงานภูเขาเริ่มเป็นอะไรที่จะเดินไปข้างหน้าได้แล้วครับ
ภารกิจการสร้างภูเขายังดำเนินต่อไป ท่ามกลางการระบาดของโควิด-19 บ้านราชเมืองเรือ ปิดบ้านปิดเมือง คาดว่ากว่าโควิดจะหาย เปิดแผ่นดินพุทธขึ้นมา ผู้คนก็จะได้เปิดตา ส่องทางเห็นพุทธะที่อยู่หลังภูเขาตะนาวศีลก็เป็นได้ ติดตามไปทีละขั้นทีละขั้น เอาใจช่วยและส่งกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ